เขาบอกว่าโลกข้างหน้าเนี่ยถ้าคนไหนโชคดีนะ จะต้องเปลี่ยนอาชีพ 3 ครั้ง ถ้าเกิดอยู่ใน sector ที่มันหมุนเร็วๆเนี่ยทุก 3 ปีอาชีพนั้นมันจะหายไป แล้วถูกแทนที่ด้วยเทคโนโลยีคำถามที่ต้องตั้งกับตัวเองเลยคือ ถ้าพรุ่งนี้ฉันตกงานสิ่งที่ฉันถนัดเอาไปทำอะไรต่อได้ เราเรียกว่า job innovator คือคนที่จะต้องนวัตหรือประดิษฐ์งานขึ้นมาจากทักษะที่มีให้ได้
ครับ
มีแต่กลุ่มนี้ที่จะรอดแล้วก็รุ่งขึ้นไปได้คือโลกเมื่อก่อนเราตลาดเป็นตัวตั้ง
อืม
แล้วเรียนตามที่ตลาดต้องการ
ถูกต้องอาครับ
อันนี้คือความเชื่อของเรามาตลอด เราถึงมีคำการ survey ว่า 10 อาชีพดาวรุ่ง 20 อาชีพดาวรุ่ง
อืม
แล้วเราก็จะใช้อันนี้เป็นการเลือก
ครับ
มันคือโลกที่มันนิ่ง แต่ว่าในโลกข้างหน้าเนี่ยอาชีพมันไม่แน่นอน แล้วมันถูกแทนที่ได้เร็ว เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่มี 10 อาชีพ top 10 ในวันนี้อีก 3 ปีมันอาจจะหายก็ได้ สิ่งที่ต้องทำคือมันต้องถอยกลับมา1ก้าวครับ
อืม
วิธีการเอาตัวรอดในประเทศพัฒนาแล้วเขาจะเริ่มต้นด้วยการให้เด็กถอยมา1ก้าวแล้วแทนที่จะบอกว่าจะต้องไปทำอาชีพอะไร
โอเค
เขาจะมาบอกกันว่าค้นหาตัวเองให้พบ เรากำลังพูดถึงการสร้างเกราะป้องกันตัวเอง2ชั้น
อืม
เกราะชั้นในคือการรู้จักตัวเองว่าเราเป็นใครเราถนัดอะไรเราชอบอะไร
ครับ
คุณเรียนทุกอย่างที่มันเอาตัวคุณเป็นแกนกลาง เมื่อนั้นคุณจะสามารถเปลี่ยนอาชีพได้ง่าย โดยที่คุณชอบร้องเพลง
ตัวเองคือสหสาขา
ตัวเองคือสหสาขา
เรามีตัวตั้งแต่รอบตัวเราจะมีศาสตร์ต่างๆที่อยู่รอบตัวเรา
ใช่ แต่เราจะรู้ว่าเรามีอะไรเป็นทุนเดิม แล้วเราจะรู้ว่าเอามาเสริมได้ยังไงยกตัวอย่างเช่นเราเป็นนักร้อง
ครับ
แล้ววันหนึ่งเนี่ยหุ่นยนต์ร้องเพลงแทนเรา เราจะทำอะไรได้บ้าง
โอเค
คำถามนี้ สมมติเราร้องเพลงสู้หุ่นยนต์ไม่ได้
อืม
เราทำอะไรได้บ้าง นะครับ เราสามารถเปลี่ยนอาชีพตัวเองจากการเป็นการร้องเพลงแทนหุ่นยนต์มาเป็น sound designer ได้ไหม แล้วดีไซน์หุ่นยนต์ร้องเพลงแบบที่เราต้องการให้มันร้อง
ครับ
Gone with the Wind ที่หุ่นยนต์วิ่งเนี่ย เรา design sound ให้หุ่นยนต์ร้องแทนเรา แล้วปรับเสียง 7 ภาษา 8 ภาษาได้ไหม เราใช้ skill เดิมคือการร้องเพลง แต่เราไปต่อยอดด้วยเทคโนโลยีได้
อืม โอ้โฮ
หรือถ้าเกิดว่าเราชอบวาดรูปกับเล่นเกม
อืม
เราอาจจะเรียนเล่นเกม เรียนวาดรูปให้เก่ง
อืม
แล้วไปเรียนเรื่องของการ design item อาวุธสวยๆ ที่มี background เชิงประวัติศาสตร์แล้วขายออนไลน์
อืมๆ
อาชีพมันเป็นอย่างนี้
โอ้โฮนี่คืออาชีพที่อาจารย์พูดถึง
นี่คืออาชีพที่ว่าเหมือนกับคนที่บอกว่าในญี่ปุ่นมีคนรับจ้างนั่งฟังคนบ่นไง
อาๆครับ
คือเขาจะมีความสุขกับการอยู่ความเขาเรียกว่าแก่นของเขาคือเขามีความอดทนในการนั่งฟังใครก็ได้
อืมๆๆๆ
เขาพร้อมที่จะเป็นนักฟังที่ดี เพราะฉะนั้นเขาไปนั่งฟังคนบ่นก็อาชีพของเขาเห็นไหม เพราะฉะนั้นโลกข้างหน้าจึงไม่ใช่โลกที่รองาน แต่เป็นโลกที่มนุษย์ต้องสร้างงาน
โอ้โฮ
เพราะ AI จะมาแทนงาน
ครับ
แต่ AI จะไม่แทนงานที่มนุษย์ไม่ได้สร้าง AI จะแทนงานที่มนุษย์สร้างไว้ก่อน ฉันสร้างงานเป็นพนักงาน reception AI มาแทน
อืมๆๆ
เพราะฉะนั้นถ้ามนุษย์สร้างงานไปเรื่อยๆก็จะไม่ตกงาน
โอ้โฮอาจารย์แต่ว่ามันไม่ง่ายใช่ไหมอาจารย์เพราะเราก็จะไม่รู้ว่าหนทางข้างหน้าเปลี่ยนไงไปบ้างดังนั้นครับอาจารย์ปฏิสัมพันธ์ระหว่างเราซึ่งเราเตรียมความพร้อมตัวเราเองกับโลกที่มีหมุนไปโดยที่เรายังไม่รู้ทิศทางเราควรจะวางตัวของเรายังไง เตรียมการในทิศทางใดบ้างที่คิดว่าอันเนี้ยน่าจะสามารถตอบโจทย์ได้ในอนาคตหรือความพร้อมของเรานั้นสามารถตอบโจทย์เขาได้ต่อไปครับ
คือผมกำลังจะแนะนำในสิ่งที่ คนเกือบทั้งประเทศอาจจะไม่พอใจ คือ กลับไปค้นหาตัวเองให้เจอ
ครับ
ว่าแก่นแท้ของเราเนี่ยหนึ่งเราชอบอะไรสองถนัดอะไร ถ้าใครที่ชอบกับถนัดเรื่องเดียวกันโอเคโชคดีไป แต่ถ้าระหว่างชอบกับถนัดไม่เหมือนกัน ให้เลือกถนัดก่อน
ถนัดก่อนนะ
เพราะ ว่าถ้าความชอบก่อนโลกมันหมุนเร็วมันจะชอบและถนัดไม่ทัน
เอาถนัดก่อน
เอาถนัดก่อน แล้วมาคิดต่อไปว่าคำถามที่ต้องตั้งกับตัวเองเลยคือ ถ้าพรุ่งนี้ฉันตกงาน สิ่งที่ฉันถนัดเอาไปทำอะไรต่อได้
โอ้
อันนี้คือวิธีการที่อยู่รอดในโลกของงาน เราเรียกว่า job innovator คือคนที่จะต้องนวัตหรือประดิษฐ์งานขึ้นมาจากทักษะที่มีให้ได้
ครับ
มีแต่กลุ่มนี้ที่จะรอดแล้วก็รุ่งขึ้นไปได้
อืม
ถ้าไม่งั้นก็ต้องเป็นซูเปอร์เป็ดเหมือนที่เราคุยกันก่อนหน้านี้
ครับ
ว่าจะต้องทำหลาย ๆ อย่างแล้วเรียนรู้ให้เร็วหลาย ๆ อย่างพร้อมกันได้